พี่เบิ้มไม่รอช้าเปิดก่อนได้เปรียบรีบพุ่งเข้าใส่ทีวีก็บอกตัวใหญ่แล้วไงเข้ามาดิว่าไอ้อ้วนสองพุ่งเข้าใส่กันหมัดแรกต่อยลงไปก่อนฟอร์มว่าวแต่หมัดสองนี่แหละของจริงพี่เบิ้มอุทานมันหลบได้ไงกูลองเหวี่ยงกลับไปทั้งแบบนี้แล้วกันมันก็ยังหลบได้อีกสองได้เริ่มต้นขึ้นเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แต่เฮ้ยไอทีวีมันหลบได้อีกแล้วอ่ะให้มึงรอดสักเกาะไหลกูหลุดเลยเหรอโอ้จัดเลยเหวี่ยงไปอีกหนึ่งหมัดยังวืดเหมือนเดิมนี่ไททันหรือไทแก๊กพิวซะเหลือเกินทีวีบอกถึงตากูเล่นบ้างปล่อยลำแสงพิฆาตไขมันออกไปเบิ้มที่กลัวกลับไปพร้อมอีกรีบโน้มตัวขณะเดียวกันก็นึกถึงมาล่าเสียบไม้ชิ้นประจวบกำลังใจมาเต็มเหวี่ยงลมชนแม่งเลยยังไม่น้ำใจเอาไปอีกแต่รอบนี้มีของแถมเอาหางก็ซิล่าไปทีวีไม่เคยแดกหางก็ซิล่าถึงกับไงหลังลบเบิ้มบอกโอกาสกูมาแล้วจะเจาะให้พรุนเลยวีที่เป็นทายาทกระสือเลยโชว์ถอดหัวกลางวันแสกๆทั้งยังมีของแถมเป็นลำแสงพิฆาตไขมันหัวไม่อยู่แต่ตัวก็ขยับได้บาดแรกแขนพี่เบิ้มขาดไปข้างหนึ่งพี่เบิ้มตกใจเกิดมาแขนไม่เคยขาดเลยมองหน้าแงนฝาเฮ้ยนั่นแขนใครวะเอาเฮ้ยเข่ากูร่วงเป็นมะม่วงเลยเบิ้มบอกแขนก็ขาดเข่าก็ขาดถ้าขาดเธอไปคงวาเวแย่โอ้จัดสู้เขาไม่ได้ก็เลยซัดหมัดไปอีกทีละกันมันก็ยังหลบได้เช่นเคยมึงสิทธิ์วัดเส้าลิ้นปะเนี่ยหมัดเดียวคงไม่พองั้นเอาหมัดคู่ไปเลยละแต่ว่ามันก็ยังหลบได้อีกพิวซะเหลือเกินวีบอกกูหลบจนเหนื่อยแล้วเปิดใช้ท่ายิงกงเล็บเข้าใส่แม่งเลยเบิ้มบอกให้ท่าขนาดนี้จะรออะไรชักโซ่มาอย่างไวจากนั้นก็สวนหมัดไปอย่างเร็วกับคิดในใจทีวีมึงจะยิงโซ่มาทำหอกอะไรวะเบิ้มบอกไหนๆก็ต่อยโดนแล้วกูพ่นไฟใส่แม่งเลยละกันวีก็บอกเดี๋ยวไฟของเองข้าจะดูได้หมดเลยขอเวลาเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งก็เลือกเป็นสีม่วงแล้วกันในที่สุดเอาไฟราคาของเองขึ้นไปไอ้อ้วนตู้มเกม
ส่วน วอร์มอัพ งั้นวะ ยกอีก เอา พี่เบิ้ม ก็ ไป หลบ ลุก ที่ แดก ลง ปีที ต้น ได้ เลย โมเลย นี่ การ ไม่ตาย เลย กระ กล้อง ไอ เนี่ย ปีที แต่ จน